ใครชอบหอยนางรมไม่มีทางผิดหวัง จะสดจะย่างจะทอดอร่อยหมด
แนะนำว่าสั่งทุกอย่างก่อนแล้วก็ถ้าอร่อยก็ค่อยสั่งอีก อยากกินอันนี้อันนี้อันนี้
อร่อย มีตัวเดียวอะ จองตั๋วมาเดี๋ยวนี้เลย
อร่อยมาก
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
どうもどうもกินอยู่ดี
วันนี้นะคะกิกับมิจิเราอยู่กันที่ชินจูกุอีกย่านที่คนไทยชอบมากหรือว่าเราสองคนชอบมาก
ชินจู จะไปชินจูกุซอย 3ใช่
เราจะมาไปทุกคนไปที่ชินจูกุซอย3นะคะ จะมีหนึ่งร้านที่กิ๊กกับมิจิชอบมากใครที่ชอบหอยนางรมโดยเฉพาะเป็นหอยนางรมญี่ปุ่นเลยนะ
นี่ โอ้ย
จะต้องร้านนี้เลยคือเรากินกันมามากกว่า10 ปีแต่รีวิวครั้งแรกถ้าพร้อมแล้วไปกินดีกว่า
行きましょう。
มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าร้านนี้ร้านแรก ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> วันนี้ไปช้อปปิ้งมา ของขวัญวันเกิด
ใช่ช้อปปิ้งมา
ทวง มิจิมันก็ช็อป มิจิไม่ยอมแพ้ ชินจูกุซอย3ง่ายมาก ตรงข้ามห้างอิเซตันเราจะเจอกับหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็ข้างๆแหละจะมีซอย ก็สามารถที่จะเดิน เข้ามาในซอยตามรีวิวนี้ได้เลย แต่แล้วเดินไปเนี่ยอีกสักประมาณ30 วิก็จะถึงร้านแหละ
ยัง
โอ้ยชอบย่านนี้สุดแล้วในชินจูกุเอาจริงๆ คนไทยยังไม่ค่อยมาเดินนะ แต่คนญี่ปุ่นอ่ะเป็นพนักงานหรือว่าคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ญี่ปุ่นแบบอยู่ชินจูกุอะไรเงี้ยเขาก็จะมากิน
ยัง
ย่านนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศซอย3เห็นไหมโอ้ยทุกคนดูคือในซอย3มาแบบร้านค้าซ้ายขวาเนี่ยเป็นร้านค้าหมดเลย แล้วก็ชั้น2ชั้น3ก็จะเป็นร้านนั่นเองนะคะ
ถึงแล้วนะคะร้านนี้อากาศดีมาก
โอ้ยทุกคนดูหอยนางรม
น่ากินมาก
สุดยอด
สดสด
นี่มีทั่วญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ญี่ปุ่นทางนั้นเลยบอกเลยว่าของแท้โอ้สุดยอด เราจองไว้เป็นแบบเคาน์เตอร์นะคะ ถ้าจองเคาน์เตอร์จะได้อยู่ชั้น2 ชอบมาก
はい
ดูบรรยากาศร้าน
อ๋อ入る
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ร้านจะมีทั้งหมด2ชั้น ชั้นแรกอ่ะ คือหอยจะวางอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์เลยแต่ว่าไม่มีเคาน์เตอร์ให้นั่ง
ねน่ากินมาก
จะเป็นโต๊ะอย่างเดียว แล้วก็ชั้น2เนี่ยจะมีเคาน์เตอร์เป็นอารมณ์แบบเหมือนกึ่งบาร์ด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะว่าร้านนี้เนี่ยใครสายหอยนางรมจะต้องชอบเพราะว่า
นี่
หอยนางรมญี่ปุ่นแบบเรียกว่าของดีๆอ่ะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ และแต่ละเดือนแต่ละฤดูไม่เหมือนกันด้วย สบาย
乾杯。
โอ้ย ร้านนี้แบบไม่ได้มานานมาก เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะกิ๊กกับมิจิอยู่คอนโดที่ชินจูกุ
อืม
คราวนี้เราก็มาร้านนี้แบบบ่อยมาก
เดี๋ยวนี้
คอนโดเราอยู่ข้างๆซอยนี้แหละแต่คราวนี้พอเราซื้อคอนโดใหม่เนาะ
はいありがとうございますはい
ก็ไม่ได้อยู่แถวนี้
はい
แต่ก็มาชินจูกุบ่อย
はい
แต่แบบเราก็ไปถ่ายคอนเทนต์ที่อื่นที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้พอวันนี้ได้มาแล้วรู้สึกว่าเออมิจิเราไปไหมเราไม่ได้มาร้านนี้มานานมากเลยนะมิจิก็เออโอเค
นี่
แล้วอีกอย่างคือคนไทยอ่ะก็ชอบกินหอยนางรมอยู่แล้ว แล้วกิ๊กก็แบบจริงๆอ่ะมันจะมีหอยนางรมที่แบบ import เข้ามาหลายๆร้านนะคะ เยอะมากเป็นออสเตรเลียเป็นนู่นนี่อะไรเงี้ยเยอะมาก แต่ที่นี่คือญี่ปุ่นเลย
ใช่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็มีพิเศษด้วย
ใช่มีพิเศษไป
แต่ ค่อยอธิบายนะครับ
เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนด้วยความเป็นร้านหอยนางรมนะคะนี่อันนี้เขาจะมีซุป แบบนี้นะคะ เป็นซุปร้อนเขาบอกว่าจะต้องให้ดื่มก่อนให้ทานก่อนที่จะกินหอยนางรมเป็นการแบบว่า warm ท้อง
ใช่
ไปจ้า
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก อันนี้รู้สึกว่าซุปหอยนางรมแล้วก็ใส่สาหร่ายอร่อยมาก อยากใจอีก
อยากได้อีก
อร่อยมากจริง
มาแล้วทุกคนไฮไลท์ของเรานะคะ ตอนนี้เราสั่งมาทั้งหมด
ๆโอ้โห
12 ตัว
ใช่
วิธีการกินก็คือ เราจะกินจากจานนี้ก่อน อันนี้จะเป็น ไซส์เล็กนะคะ แต่ว่าไซส์เล็กเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 แบบ ซึ่งเขาจะเขียนหมดเลยว่ามาจากที่ไหน เห็นว่ามี story โทคุชิมะนะคะ เฮียวโกะอย่างนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นเฮียวโกะแล้วก็แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน เขาจะบอกให้กินรุ่นนี้ก่อนเพราะว่า
นี่
รสอ่อนก่อน แล้วก็จานนี้เนี่ยจะเป็นรสเข้มข้น ซึ่งแต่ละที่นี่มีเห็นไหมนี่ ฮอกไกโดนะคะ นี่ฝั่งนี้ฮอกไกโด
ฮอกไกโดแล้วก็
แล้วก็
โกโตนากาซากิ
โกโตนางาซากินี่ที่เราเคยไปทำรีวิวเรียบร้อย อันนี้คือเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็รสชาติเข้มกว่านะคะ สุดยอดมาก
ไม่ยอม
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะคะ หอยแต่ละวันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย
นี่ไม่เหมือนจริง
และแต่ละ season ก็ไม่เหมือนกัน กิ๊กอาจจะสั่งเป็นแบบชุดใหญ่นั่นก็คือจะมีทั้งหมด 12 ตัว แล้วก็พนักงานเขาจะรวมของทุกรุ่นที่มาให้นั่นเองนะคะ และถ้าติดใจก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้ เริ่มจากโทคุชิมะ โทคุชิมะเนี่ยหอยก็ดังดูหอย ตัวเล็กๆ
ๆโอ้โห้
โอ ฉ่ำมากแต่ละกินมัน
นี่จะกินด้วยดิ
สุดยอด หวานมาก อันนี้ขนาดเขาบอกว่า รสชาติอ่อนแล้วนะ
รสชาติอ่อน
ยังหวานมาก นี่คือกิ๊กไม่ได้ใส่เลมอนไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ
ใส่เลมอน
สุดยอด อีกตัว เขาให้โทคุชิมะมาหลายตัว
โอ้โห หวานมาก
สุดยอดหวานเจี๊ยบ
หวานมาก
หอยนางรมโทคุชิมะนะคะ หวานมากอะ
มากอร่อยมาก
โหอร่อยมาก
เนี่ย12 ตัว
อันนี้คือแค่
ไม่พอแน่ๆ
เริ่มต้นนะ12ตัวไม่พอนะจริง เคยกินกันแบบว่า2ถาด24ตัวนะคะ
ใส่เลมอนนิดนึง อันนี้ โอ้โห
หวานมาก
หวานมาก ใส่แล้วก็หวานแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย อร่อยมาก
ต่อไปเราจะมาลองกินหอยของเฮียวโกะนะคะให้ดูสีนี้ก่อนใสมาก กินแบบไม่ใส่เลมอน โอ้ สุดยอด
สุดยอด
ไซส์นะคะพอๆกับเมื่อกี้เลยพอๆกับโทกุชิมะเลยนะคะ ความครีมมี่ขึ้นมาเนื้อแน่นกว่าแต่หวานพอกันแล้วก็รสชาติอะเข้มข้นขึ้นนะคะที่ร้านเนี่ยที่เป็นร้านโปรดของกิ๊กกับมิจิเลยอะร้านเนี้ยเขาจะมี
ฉันเหรอ
story เลยว่าเขาเนี่ยจะไปเอาหอยแบบอร่อยๆเนี่ยของทั่วญี่ปุ่นมาแต่ละฤดูมันก็แล้วแต่จังหวัดเนาะแต่การที่จะขนส่งมาเนี่ยเขาจะมีวิธีการโดยที่และเขาอะจะเอาน้ำทะเลเนี่ยผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาหอยนางรมที่มีชีวิตนี่แหละมาแช่หรือว่ามานอนอยู่ในนั้นก็ประมาณ
ใช่
24-48 ชั่วโมงนะคะเพื่อให้หอยเนี่ยได้คุ้นชินแล้วก็ได้ปล่อยแบบพวก เศษทรายอะไรต่างๆได้ออกมาหลังจากนั้นเขาเวลาทำการส่งจะใช้ความเย็นที่สูงมากในการส่งมาถึงร้านนี้ นั่นหมายความว่าเขาพยายามที่จะเก็บรสชาติความสดของหอยให้ได้มากที่สุดให้ใกล้เคียงกับถ้าเราไปกินที่ทะเลอย่างนี้เลยมันก็เลยสดมากกิ๊กมากี่ครั้งไม่เคยผิดหวังนี่พูดขนาดนี้เลยอะ
เนี่ยอร่อยมากจริงๆไม่ใช่
อาหารเอ้ยเขาเป็นสปอนเซอร์ป่าวะ <laughs> ไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย
อร่อยจริงๆ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นของเฮียวโกะเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นคนละสายพันธุ์กับที่กิ๊กกินไป
vinegar
อันนี้แบบตัวเล็กทุกคน
ตัวเล็กที่
เป็นรุ่นสายพันธุ์ตัวเล็กเลยคือแบบว่าไม่ใช่ว่ามีตัวใหญ่ตัวเล็กนะเป็นสายพันธุ์ที่แบบตัวเล็ก
แต่รสชาติเข้มข้น
ชิมก่อนยังไม่รู้
วันนี้ไม่ใช่เก็บไว้บุกกับ
วันนี้ทำตัวหรูหรานะคะ แต่ก็ซดน้ำซุปหอยเหมือนเดิม เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก อันนี้ก็หวานมาก มากกว่าอันแรก ใช่อันนี้ชอบมาก
อันนี้เป็นรุ่นที่มิจิกินไปนะคะ อุ๊ยอยากให้มาเห็นกับตาตัวเองอาจจะบอกว่าแบบเธอมันใสมากเลย ทุกคนกิ๊กกินไปแล้วกิ๊กกินเป็นโฮกุชิมะนะคะแล้วก็จะมีรุ่นนี้เฮียวโกะอันนี้มิจิยังไม่กินกิ๊กกินไปแล้ว
ชอบสองแบบ
แล้วก็ เฮียวโกะจะมี2แบบ
ใช่
สรุปกิ๊กชอบอันที่2รุ่นนี้ นี่ทุกคนดูชื่อรุ่นไว้สายพันธุ์นี้คือกิ๊กรู้สึกว่าหวานหอมมีความแอบครีมมี่นิดๆแล้วก็เนื้อยังแน่นนะคะ ใส่เลมอนให้มิจิลอง
ให้ยอง
เป็นไง
อันนี้หอมทะเลกว่า กินทะเลจักกว่าไม่ใช่เหม็นนะ
ไม่ใช่เหม็นใช่
อร่อยมากหอมมาก
มีความแบบ fresh อะ ระหว่างเนี่ยสามอันเนี้ยมิจิชอบอันไหนที่สุด
อันที่สอง
อุ้ยเหมือนกันเหรอ
ใช่อันที่สองหอมกว่า
เธอก๊อปปี้ฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่กอปี อันที่สองหอม นวลแน่นหวานแล้วก็หอมทะเล อร่อยมาก
ทำไม
น้ำปลา
เรียกว่าพักยกเมื่อกี้หมดไปแล้วหนึ่งจานหมดจริง ปั๊บ
กินไปถึงแล้ว
กินไปแล้ว8ตัวนะคะ
เป็ดตัว
8ตัวหอยอย่าเรียกว่าเป็นตัว
โอเค โอเค
ต่อไปนะคะจาน2เนี่ยจะเป็นไซส์จัมโบ้
ใช่รสชาติเข้มข้นกว่า
จะมีอีกทั้งหมด4ตัวเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยรสชาติจะเข้มข้นกว่าซึ่งมีหลายจังหวัดมากมีมิเอะ ฮอกไกโด
ฮอกไกโดแล้วก็นางาซากิ
2 แบบแล้วก็ นางาซากิเนี่ยนะคะ
แล้วก็โกโตนะครับ
ใครเคยดูคลิปเกาะโกโตบ้างกิ๊กก็ปล่อยไปแล้วนะคะอยากจะบอกว่า
ยัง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 
เอายังเหรอ
ยัง
ยังรอก่อนนะทุกคนเป็นเกาะที่เดินทางจากฟุกุโอกะได้แบบใกล้ๆเลยสามารถขึ้นเครื่องบินไปได้ไม่ถึงชั่วโมงประมาณแบบ50นาทีอะไรเงี้ยก็ถึงแล้ว
นี่
เป็นเกาะที่คนไทยไม่รู้จักเพราะว่าตอนกิ๊กไปไม่เจอเลยคนไทยแต่เป็นเกาะที่สวยมีสถานที่ท่องเที่ยวและที่สำคัญของกินอร่อยมาก
ดีมากนะครับ เนี่ย
จริง
ชิวๆด้วย
ก็เดี๋ยวรอวิดีโอนะคะตอนนี้ มาแล้วอีกหนึ่งอย่าง ขนมปังไม่ใช่กินคู่กับอะไร
อาฮิโจ
อาฮิโจนะคะคือจะเป็นเราจะสั่งเป็นเห็ดแล้วก็มีเบคอนทอดอยู่ในน้ำมันมะกอก
กระเทียมเยอะๆด้วย
แต่ว่าขนมปังของที่นี่จะบอกว่าอร่อยมากคือกินมาเป็นแบบ10
นี่
ปีอ่ะแล้วตั้งแต่ตอนที่กินครั้งแรกอ่ะเมื่อก่อนตอนนั้นอ่ะไม่ต้องเสียตังค์เขามาเป็นออเดิร์ฟเดี๋ยวนี้มีอยู่ในเมนูคิดดูว่าอร่อยขนาดที่แบบลูกค้าก็สั่งสั่งสั่งเพิ่มอ่ะจนเขาต้องแบบไม่ไหว <laughs> เอามาขายแม่งเลย
ให้อยู่
แล้วก็วิธีกินก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะเอาขนมปังนี่แหละไปจิ้ม กับ
ชิม
โอลีฟไม่อ้วนเพราะว่าน้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพ
ใช่ คิดว่านะ
อร่อยไม่เปลี่ยน อร่อยมาก
เนี่ยอร่อยมากจริงๆ
อยากให้มาลองจริงๆอันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปหอยจานสองคือแบบต้องตัดรสชาติ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วร้านนี้เขามีอาหารหลายอย่างไม่ได้มีแค่หอย อันนี้ยังไม่รีวิวนะจ๊ะถ่ายต่อไปแต่ว่านี้ก่อนสำหรับใครที่แบบว่าไม่กินดิบ นี่จะมีเป็นหอยนางรมย่างและฝั่งนี้จะเป็นหอยนางรมทอด หอยนางรมย่างหอยนางรมทอดสั่งมาอย่างละตัวนะคะแต่กิ๊กจะกินแบบทอดเพราะว่าช่วงนี้มิจิเขาไอก็เลยจะให้เขากินแบบย่าง
ไม่ใช่จบของโต
โอ้ยอย่าพูดดิกำลังดีเลย
พี่ฟังก่อน
เอ้ย
พี่ฟังก่อน
เขากำลังคิดว่าฉันเป็นคนดีอย่าบอก เออบอกก็รู้หมดเลยจริงๆอยากกินทอด <laughs> หอยนางรมทอด
มีซอสด้วย
กำลังจะเข้าปากเลยอะเมื่อกี้
ทารุตารุกับซอส
ซอสตะลุตะลัวไอ้จริงๆมันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะเป็นแบบอารมณ์แบบครีมมี่แต่ว่ามีไข่
ใช่ อืม
อืม
เป็นยังไง
เออ ด้วยความเขาดังหอยนางรมอ่ะ
だって
จะทอดจะย่างจะสดอ่ะก็อร่อยหมดเลย กินแบบไม่มีซอสนะคะ อืม โอ้ ไม่มีซอสเลยอ่ะหอยหวานมาก
จริงเหรอ
อืม
กินย่างดีกว่า กินย่างอันนี้หนูกับกระเทียม
เนยกับกระเทียมย่างด้วยเนยกับกระเทียม
อร่อย อร่อยแน่นอน
กลิ่นหอมมากแค่แบบพองัดขึ้นมากลิ่นเนยกลิ่นกระเทียมมาก่อนเลย โอ้ เธออย่ากระเด็นใส่เสื้อนะ
いただきます。
อ้าวโอ้ตัวใหญ่มาก เนี่ย โอ้ย
อร่อยมาก
ใครชอบหอยนางรมไม่มีทางผิดหวังถ้ามาร้านนี้แล้วไม่ชอบเขียนคอมเมนต์มาบอกก็ได้ว่าร้านไหนอร่อยเดี๋ยวจะไปกินตาม
อันนี้ ให้กิโลหนึ่ง อร่อยมากเลย
หมูหอมมาก
ใช่
โอ้โหทำไมใจดีจังวะ
ใส่มะนาวไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก
ใช่ไหม
มาได้เลย จะสดจะย่างจะทอดอร่อยหมด
มาตรงนี้เลย
มาตอนนี้เลยจองตั๋วมาเดี๋ยวนี้เลย มาเข้าสู่หอยนางรมกันต่อเลยจ้าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัวนี้เลยนะคะมาจากมี่
จังหวัดเมีย
เนี่ยเราเคยไปรีวิวมา2 รอบ
เนี่ย
แล้วหอยเขาดังเพราะว่าด้วยความพอหอยนางรมดังอ่ะเขาก็มีไข่มุกดังด้วยเนาะ
ใช่ไข่หมึกตันด้วย
ทุกคนดูสีแบบเงามากแบบ
เนี่ย
อันนี้คือ glass skin นะคะ <laughs> glass skin ก็มีไว้กับผิวหน้าเนาะ ว่ามา มีตัวเดียวอ่ะ มันเข้มขึ้นไหม
เค็มขึ้นหวานขึ้น อร่อยขึ้นแต่เมื่อกี้ก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อย
ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ไม่จีชอบไหน
อร่อยสองอย่าง
โอ้โหเธอนี่เป็น
อยากจัง
เธอเป็นคนที่แบบหลายใจว่าเลือกอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ตัดสินใจไม่ได้นะครับก็เลยทุกคนแนะนำว่าสั่งทุกอย่างก่อนแล้วก็ถ้าอร่อยก็ค่อยสั่งอีก อันนี้ถูกต้องนะครับ
แล้วสั่งอีกสองจานนี้ก็เธอยังเลือกไม่ได้เนี่ย
ไม่ใช่อันที่สองก็อยากกินอันนี้อันนี้อันนี้อย่างนั้นก็ได้นะครับ
ต่อไปเดี๋ยวกี้จะกินของ
อาเกชิ
อาเกชิฮอกไกโดจะอยู่โซนฮอกไกโดตะวันออกนะคะตัวใหญ่มากดูดิหอยเนี่ยดังมากฮอกไกโดตะวันออกนะ
ใช่
หอยปลาหมึกกุ้งปลาหมดเลย
แล้วก็ที่นี่หอยนางรมกินได้ทุกปีอ่ะไม่ใช่ทั้งปีใช่
ดังหมดเลย ทั้งปีอ่ะอ๋อเหรอ
ไม่ค่อยมีนะครับ
นี่คือหอยนางรมกินได้ทั้งปีมีน้อยนะไม่ค่อยได้ยิน ตัวใหญ่มาก พูดถึงไม่ขึ้นเลยโอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
ทุกคนไม่ใช่ออกไปนอกกล้องกัน ออกไป
ได้ไม่เห็นตากง
ออกไปก่อน ตัวใหญ่มาก ได้กันไหม ไม่จิเป็นไร
อืม
อืม อืม ครีมมี่มาก ครีมมี่เลยแต่ว่าความหวานนะสู้ตัวเล็กไม่ได้นะตัวเนี้ย
อ่ะそう
แต่ creamy แบบ creamy หอมแบบละมุนมาก
โอ้โห
อืม
จริงๆว่าตัวใหญ่ก็เลย กินสองคนก็ได้นะ
ไม่ได้เมื่อกี้เธอก็กินคนเดียวอะ เมื่อกี้คนเดียวไม่ต้องโกรธสั่งใหม่ดิ เออ ครีมมี่แต่ถ้าความหวานนะกิ๊กก็ยังให้ตัวเล็กอันที่สองเมื่อกี้อยู่
อืม อันที่สองอันที่สอง
เพราะรสชาติมันแบบตัวเล็กแต่ว่ารสชาติมันเข้มมากมันเหมือนแบบเหมือนรสชาติมันไปรวมกันแล้วก็อยู่ในไซส์นั้นน่ะพี่ยังชอบอันนั้นมากกว่าแต่ว่าถ้าใครชอบที่ตัวใหญ่แล้วก็ได้ความเป็นหอยนางรมชัดๆ
อืม
creamy อ่ะเห็นไหมว่าชอบร้านนี้ขนาดไหนนี่เป็นการรีวิวแบบหนึ่งอันหนึ่งอันแบบพูดแบบ ไปกินไปดื่มไปเออไม่ต้องห่วง ตอนท้ายมันแน่ฉันเมา เข้าสู่ไฮไลท์ของวันนี้นะคะนี่เลยหนีไม่พ้นถ้าฤดูร้อนยังไงก็จะต้อง นางาซากินั่นเองนะคะ
ก็นารงอิวากากิ
เขาเรียกว่าหอยอิวากากิ
ใช่
ดังมากช่วงฤดูร้อนจะเป็นหอยนางรมที่ตัวใหญ่ครีมมี่แล้วก็รสชาติเข้มข้นมากอ่ะเดี๋ยวไปกินก่อนว่าปีนี้จะเหมือนทุกปีหรือเปล่า
ทุกคนรสชาติเข้มข้น ทำไมวันนี้ใจดีจัง
ก็เมื่อกี้กินไปแล้วครึ่งหนึ่งไงกินก่อนไง
ไม่ใช่ ไม่กี่ซื้อ
โอ้ตัวใหญ่มาก ที่เราสั่งมา12 ตัว
เออมันนี่คือ
อันนี้ใหญ่ที่สุดเลย มิจิให้ทุกคนดูไซส์ก่อน อาจจะเข้าปากแล้วใหญ่มากดูเลยดิเอากับมือมาดิมาข้างหน้ามาดิ ดู ตัวนึงเกือบมือกิ๊กเลยนะคะใหญ่มาก อ่ะให้กินละ
กินครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง โอ้ เป็นไง
โอ้
กินต่อเลยมิจิเพิ่งพูดนะ
อ่ะหยุดจะทำไมนะ
มิจิมันใจดีนะมันกินข้างบนแล้วไม่ให้กิ๊กกินอันนี้นะ
ไม่คิดว่า ครีมมี่ที่สุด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 
ความ creamy คือยกให้ไปเลยรสชาติเข้มข้นมาก แต่กิ๊กรู้สึกว่าถ้าความเข้มข้นอะฮอกไกโดเมื่อกี้เข้มกว่านี้แต่ถ้าความ
あそう
creamy อันเนี้ย creamy มากกว่า
ครีมมี่そう
แต่อร่อย อิวากากินะคะ ใช่ป่าวะ
今だけใช่
ใช่ อ่ะ ทายตอนนี้เลย พวกเธอคิดว่าฉันเมาหรือเปล่า ถ้าคิดว่าเมากด1ถ้าคิดว่าไม่เมากด2
ยังไม่เมาสอง
ยังไงก็1เริ่มลืมชื่อแล้วอ่ะสำหรับกิ๊กนะ อิวากากิเป็นอะไรที่แบบกินกี่ปีก็อร่อยอร่อยจริงๆแต่ว่าจะต้องเป็นฤดูร้อนนะคะจะดังมากๆแต่ว่าร้านนี้ดีตรงที่แบบสมมติมาหน้าหนาวมาใบไม้ผลิมาซากุระอะไรเงี้ยเขาจะมีหอยของแต่ละที่ที่แบบอร่อยแล้วเขาจะบอกเลยว่าตอนเนี้ยอันเนี้ยอร่อยที่สุดแต่แนะนำว่าให้มาเร็วๆเพราะมันจะหมดไงเนาะ
อืม ใช่ ใช่
มันจะหมดลูก ของอร่อยใครก็อยากกินคนญี่ปุ่นก็อยากกินเพราะฉะนั้นแบบมาแต่หัวค่ำมา6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยโอเคได้แต่ถ้ามาแบบ3 ทุ่ม
เนี่ย
แกหวังจะเหลือเหรอจะเหลือไงของอร่อยมันก็ไปหมดแล้ว
ไม่มีลูก ใช่
มาอีกหนึ่งเมนูทุกคนหลังจากที่กินหอยกันเยอะนะคะที่นี่เขาก็จะมีสปาเกตตี้แต่ดูโอ้โหอันนี้เป็นสปาเกตตี้ปู
ปูนุ่นตัว
โอ้โหหนึ่งตัวฉ่ำมากบอกเลย
หอมมากทุกคนดูดิ ใช่นุ่นตัวจริงๆนะครับ
หอมมาก
หอมมากกินปูชัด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 
โอ้โหสไตล์ญี่ปุ่นม้วนเส้นกัน
やばいねโอ้โหいただきます
ไปค่ะลุยเลย อ๋อ ว่ามา
ปู ปูจริงๆกินหอยนางรมเยอะๆใช่ไหมห่อสุดท้ายเลือกสปาเกตตี้ปูอร่อยมากอร่อยมากจริงๆอร่อยมาก
อร่อยมากสปาเกตตี้ที่นี่คือกินปิดท้ายทุกครั้งที่มา แล้วอันนี้คือแบบอร่อยรสชาติปูหอม
ね
มันมาก บอกก่อนร้านนี้มีชื่อว่า
Ostrea
สามารถมาได้นะคะจะจองก่อนก็ได้จองผ่าน Google Map ก็ได้แต่ว่าถ้าไม่จองแนะนำว่าให้มาเร็วๆแบบ
ね
5 โมง 6 โมงเย็นถ้าไม่งั้นถ้าเต็มแน่นอน มี2ชั้นราคาไม่แพงด้วยใครชอบกินหอยนางรม ชินจูกุซอย3เมา ทำไมถ่ายอะไรปิดคลิปไปแล้ว
ไม่ต้องพูด ซื้ออะไรมา
แต่แดง ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง ถุงเปล่าๆนั่นเองนะคะ